สวัสดีครับ ผม GURITAR Channel วันนี้ก็อยู่ในเกม gtav เช่นเคย วันนี้ก็จะพาไปบุกค่ายทหาร เหมือนเดิม ดูดีว่าจะขโมยเครื่องบินออกมาได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go. เดี๋ยว เอาฮอไปดีกว่าวะ ปูน เดี๋ยวต้องใช้สูตรอมตะห้านาทีก่อนวะ ไป ภารกิจเราก็คือขโมยเครื่องบิน
You are flying in restricted airspace. Turn around immediately.
ผิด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  ทันไหมวะ เฮ้ยถ้าทันนี่สำเร็จเลย mission complete
This is a no-fly zone. Divert your course.
เดี๋ยวไปใหม่ไปใหม่เว้ย ไปใหม่
Citizens reporting four fifteen east of um the Lago Zancudo Causeway.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปใหม่ไปใหม่ครับ
In uh, Western Fort Santino.
เฮ้ยเร็วๆดิวะ แม่งช้าว่ะไอ้เหี้ย
Citizens report four fifty in uh, Northern Fort Santino.
ขอเว้ยขอเว้ย
In uh, Northern Fort Santino. Citizens report.
We have a visual. Moving in. We have in uh, Western Port San Diego. Suspect last seen in uh, Western Port San Diego.
จับได้สักทีเว้ย ได้ ขโมยไปได้อย่างปลอดภัย ขโมยไม่ได้สักที จะขโมยมาได้เว้ย โอ้โหย น่าภูมิใจ เรากลับสนามบินดีกว่า เอ๊ะกว่าจะขโมยมาได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ